โอเคนะครับนะครับในเรื่องนี้นะฮะในเรื่องคู่อันดับและกราฟนะครับ เป็นเรื่องที่อยู่ในในม หนึ่ง เทอมสองนะครับซึ่งในเทอมนี้การพูดถึงคู่อันดับและกราฟจะถูกนำไปใช้อย่างหนักเลยเทอมหน้าเพราะเทอมหน้าจะพูดถึง ลักษณะของกราฟที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของค่า x ค่า y แต่ x y คืออะไรมาดูกันก่อนนะครับเปิดหน้าที่หนึ่งในเรื่องคู่อันดับและกราฟเลยครับ คู่อันดับและกราฟ เพราะฉะนั้นครับใน part แรกเราต้องการทราบก่อนว่ามันจะมีการจับกลุ่มเกิดขึ้น จับกลุ่ม นะฮะจับโทษทีไม่จับกลุ่มเป็นการจับคู่ จับคู่ ระหว่างสมาชิกในกลุ่มของสมาชิกในกลุ่ม จริงๆนิยามตรงนี้มันจะไปพูดถึงม.ปลายโอเคนะตรงนี้ในนิยามม.ปลายเราจะเรียกมันว่า เซต มาจากตรงนี้เซตเซตหรือกลุ่มอะไรก็ตามเขียนไว้ก่อนฮะจากช่วงในกลุ่มของสมาชิกโอเคนะนะครับ เป็นการจับคู่กันระหว่างสมาชิกครับการสมาชิกอาจจะแสดงด้วยในหนังสือเราให้มาเป็นตารางก็ได้หรือมาเป็น แผนภาพก็ได้ซึ่งอะไรน่าจะดูเข้าใจง่ายกว่า แผนภาพไหมเพราะแผนภาพเป็นการโยงว่า หนึ่งจะโยงไปหาใครครับ โยงไปหาหกตามทันไหมฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่าหนึ่งจับคู่กับหก เราจะเขียนแทนว่าโอเคนะครับ ข้างหน้าหนึ่งข้างหลังเป็นหก อ่านว่า คู่ อันดับ หนึ่ง หก เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับสองไปจับคู่กับใคร กับเจ็ดเพราะเขียนเป็นสอง เจ็ดหรืออ่านว่าอะไรครับคู่อันดับ สอง เจ็ด ต่อไปสามไปจับกับใครลูก กับแปด มันเป็นคู่อันดับ สาม แปด โอเคนะตัวอ่านว่าคู่อันดับหมดเลยนะครับเช่นเดียวกันครับสี่ไปจับกับใครครับสี่ไปจับกับเก้า โอเคนะห้าจับคู่กับใครครับห้าจับคู่กับสิบได้ไหมครับ ดังนั้นจึงขีดเส้นใต้ตรงนี้ไปครับผมคำว่าคู่ อันดับ เอ บี เป็นการแสดงการจับคู่กันระหว่างใครครับ A กับ B เราเรียก A ว่า สมาชิกตัวที่หนึ่ง หรือ หรือ คู่อันดับหน้า มันอยู่ตำแหน่งที่อยู่หน้านี่ใช่ป่ะ A เรียกว่าสมาชิกตัวที่หนึ่งหรือคู่อันดับหน้าแสดงว่า B ที่เขาใช้คำว่าสมาชิกตัวที่สอง อีกอย่างหนึ่งใช้คำว่าอะไรครับลองเดาสิ คู่อันดับหลัง ได้นะครับ นะครับ <coughs> โอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นครับแน่นอนครับคู่อันดับก็ต้องมาจากกลุ่มถูกไหมนี่ไงเป็นกลุ่มเพราะกลุ่มนี้อาจจะมาจากกลุ่มของ A กลุ่มของใครครับของ B ดังนั้นในหน้าต่อไปหน้าสองโน้ตไว้ชัดเจนนะครับเมื่อมีการแสดงจับคู่อันดับจะต้องมีการกำหนดว่าต้องมาจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ๆตรงนี้ A มีหนึ่งถึงห้าถูกไหม A เป็นทิศของคู่อันดับหน้าดังนั้นคู่อันดับหน้าจะมีเก้าเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะเก้าอยู่ในกลุ่มของใคร ของ B ตามทันนะนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างแรกครับเปิดในหน้าสองมา ทุกคนน่าจะทำได้ละ ถ้าพูดถึงตารางนี้ในตัวอย่างที่หนึ่งมีจำนวนดินสอเป็นแท่งกับราคาดินสอเป็นบาทนักเรียนสามารถเขียนคู่อันดับได้หรือไม่ ข้อหนึ่งเขาให้เขียนคู่อันดับที่คู่อันดับแรกเป็นอะไรครับเป็น จำนวนดินสอ คู่อันดับหลังเป็น ราคาเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจะได้เป็นคู่อันดับใครบ้างครับ หนึ่งกับใครครับ หนึ่งกับสาม สองคู่กับใครฮะ หก สามคู่เก้าสี่คู่สิบสอง ห้าคู่สิบห้า หกคู่สิบแปดแล้วก็ เจ็ดคู่ใครครับ ยี่สิบเอ็ด ทันนะฮะ ขณะที่ข้อสองเป็นการเขียนคู่อันดับเหมือนกันแต่มาจากกลุ่มคนละประเภทกันคู่อันดับหน้ามาจากใครครับ ราคา และคู่อันดับหลังมาจาก จำนวนเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคู่อันดับที่สลับกันอันแรกเป็นสาม หนึ่ง หก สอง เก้า สาม สิบสอง สี่ สิบห้า ห้า สิบแปด หกและสุดท้ายเป็น ยี่สิบเอ็ดกับเจ็ด ดังนั้นข้อสองเขียนคู่อันดับทั้งหมดเขียนได้ไหม ง่ายไปไม่เอาครูให้ทำข้อสามครับ จงเขียนคู่อันดับทั้งหมดที่มาจากในรูปนี้ เขียนให้หมดครับไล่มาแล้วเดี๋ยวมาตอบพร้อมกัน คู่อันดับแรกที่เกิดขึ้นคือ ศูนย์ หนึ่งหรือหนึ่ง ศูนย์ ต้องเป็นหนึ่ง ศูนย์เพราะมันเป็นทิศทางเรียนจากหน้าไป หลังแต่นั้นคู่อันดับแรกคือหนึ่ง ศูนย์คู่อันดับต่อไปคือ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์เป็นสี่ หนึ่งและเป็น ห้า หนึ่ง ได้นะครับ ได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผ่านไหม ผ่านไหม ดังนั้นโจทย์ปัญหาเกิดชุกคู่อันดับที่เราต้องทราบในวันนี้นะฮะอย่างเดียวเลยที่อยากจะต้องทราบก็คือนะครับ การเท่ากันหรือไม่เท่ากันของคู่ อันดับ <coughs> โอเคนะนะครับในหน้าที่สี่ครับเปิดหน้าที่สี่ เขาบอกว่าคู่อันดับ นะครับ เอ บี จะมีค่าเท่ากับคู่อันดับ ซี ดี คำว่าคู่อันดับนะต้องมาจากกลุ่มถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะเท่ากันแสดงว่า เท่ากันเมื่ออะไรเมื่อเดาสิจะเท่ากันได้ มันมีตำแหน่งของมันนี่คือตัวอะไรครับ ตัวหน้า ตัวหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้นจะเท่ากันได้ตัวหน้าก็ต้องเท่า เท่ากันตัวหลังก็ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นแสดงว่า A เท่ากับ C และ B ต้องเท่ากับ D เท่านั้น เมื่อมองคู่อันดับหน้ากับคู่อันดับหลังมันต้องเท่ากันทั้งหน้าและทั้ง ทั้งหลังดังนั้นถ้า ไม่เท่ากันแม้แต่ตัวเดียวใช้ได้ไหม ไม่ได้นะตรงนี้ต้องวงเล็บไปด้วยว่าต้องทั้งอะไรครับ ทั้งสองตัวทั้งสองคู่อันดับนะทั้งสองคู่ ต้องเท่ากันทั้งสองคู่เลย ดังนั้นข้อใดถูกหรือผิดครับตัวอย่างที่หนึ่งถูกไหม เท่าไหม ไม่เท่าเพราะคู่อันดับหลังเป็นไงกัน ไม่เท่าดังนั้นไม่เท่าเนี่ยถูกแล้ว ข้อสองไม่เท่ากันจริงไหม จริงเพราะตัวหน้า ไม่เท่ากัน ข้อสาม สั่งให้มันเท่าถ้าสั่งให้มันเท่าแสดงว่าหน้าต้องเท่าหน้า A ต้องเท่ากับเท่าไหร่เท่านั้น สี่ถูกไหม ถูก ข้อสี่ เท่ากันดังนั้นหลังต้องเท่าหลัง B ต้องเท่ากับใครเท่านั้น หกถูก ข้อห้า หน้าต้องเท่าหน้า A ต้องเท่ากับ B C อ่าตัวนี้นะ A ต้องเท่ากับ B ถูกไหมและ B ต้องเท่ากับใครด้วย B ต้องเท่ากับ C ดังนั้นอยู่ๆตอบ B เท่ากับ D ใช่ไหม ไม่ใช่ D มาจากไหนไม่รู้จริงไหม ทันปะ หน้าเท่าหน้า A เท่ากับ B หลังเท่าหลัง B เท่ากับ C แสดงว่า A B C ล้วนแล้วแต่เท่า เท่ากันถูกไหม A B เท่ากับอะไรพอดี B C เพราะหน้าเท่าหน้า A เท่ากับ B หลังเท่าหลัง B จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ดังนั้นข้อนี้จึงใช้สมบัติการถ่ายทอดว่า A จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง A เท่ากับ สี่ สรุปแบบนี้ถือว่าถูกแต่ดันสรุปอะไรไม่รู้ B เท่ากับ D จึงถูกหรือผิดครับ ผิดการเท่ากันของคู่อันดับต้องหน้าเท่าหน้าและหลังเท่า เท่าหลังดังนั้นโจทย์ในแนวตัวอย่างที่สอง จึงเป็นแนวการเท่ากันของคู่อันดับคือ ในตัวอย่างที่สองข้อหนึ่งย่อยให้มาว่าคู่อันดับ A ลบสองกับแปดเท่ากับคู่อันดับสองกับ สอง เอ ดังนั้น เวลาเทียบต้องแยกเป็นคู่อันดับหน้ากับคู่อันดับอะไรครับ หลังหน้าใครต้องเท่า a ลบสองต้องเท่ากับสองดังนั้น a จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก ขณะที่อันหลังแปดจะเท่ากับ สอง เอ ดังนั้น a เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สรุปข้อความสองอันตรงกันพอดีไหม ตรงกันจึงถือว่าถูกไหมลูก ถูก a เท่ากับสี่เหมือนกัน ดังนั้นข้อสอง เขาให้คู่อันดับสามบวก x กับสิบ เท่ากับคู่อันดับของหก เก้าเพราะฉะนั้นแน่นอนครับแยกคิดหน้ากับแยกคิด หลังหน้าสามบวก x ต้องเท่ากับหก x จึงมีค่าเท่ากับสามหลัง อ้าว สิบเท่ากับเก้าจริงไหม ไม่จริงผิดดังนั้นข้อนี้จึงมีคู่อันดับที่เท่ากันได้ไหมครับ ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงบอกว่าไม่เกิด คู่อันดับที่เท่ากัน ทันไหมลูก ไม่มีทางเลยต่อให้ x เป็นสามมันยังก็ยังไม่เท่าอยู่ดี เพราะคู่อันดับหลังมันไม่เท่ากันอยู่แล้วดังนั้นถูกต้องถูกทั้งหน้าทั้งหลังโอเคนะแยกถูกหน้าถูกผิดหลังไม่ได้นะครับพันข้อที่สามสุดท้ายที่แสดงตัวอย่างให้ดู จงหา b ที่ทำให้ห้าบวก b และแปดเท่ากับสิบ กับสี่บวก b อ้าวคู่หน้าห้าบวก b ต้องมีค่าเป็น สิบ b จึงมีค่าเป็นห้าเหมือนจะได้คำตอบแล้วแต่คู่อันดับหลังแปดเท่ากับสี่บวก b b ในฝั่งหลังเป็นสี่ซึ่งใช้ค่าเดียวกันไหม มันคนละค่ากัน ดังนั้นจึงมีคำตอบไหมครับ ข้อนี้จึงตอบว่านะครับไม่มี b ที่สอดคล้องกับสมการครับสอดคล้องกับคู่อันดับ ต่างกันนะสองข้อนี้อันนี้คู่อันดับเท่ากันไม่มีอยู่แล้วโอเคนะอันนี้หา b ได้แต่ b นั้นไม่ได้ทำให้มันเท่ากัน ได้ไหมครับ ดังนั้นครับดูจากเวลาแล้วนะครับตัวอย่างที่สามจึงให้เราทำทั้งหมดหกข้อครับโดยที่วันนี้ไม่มีการบ้านนะ นะครับอ่ะทำเลย เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยใช่ไหมเพราะแค่หน้าเท่าหน้าหลังเท่าหลัง ดังนั้นข้อหนึ่งหลังเท่าหลังอยู่แล้วดังนั้น a เท่ากับเท่าไหร่พอดีครับ a เท่ากับแปด ข้อสองหน้าเท่าหน้าอยู่แล้วดังนั้นหลังเท่ากันจึงทำให้ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a มีค่าเท่ากับ สอง ข้อสามครับ
เอเท่ากับสาม
a เท่ากับ a เท่ากับสามซึ่งสามเราทำให้สองข้างข้างหลังก็เป็นไกลกันเท่ากันด้วยดังนั้นสามข้อแรกไม่มีปัญหา พอไล่ไปที่ข้อสี่ คู่อันดับหน้าปรากฏว่า a เท่ากับเท่าไหร่พอดี ข้างหน้า ให้ a มาเข้ากับศูนย์ ใช่ไหมครับ ข้างหลัง a ดันเท่ากับเท่าไหร่ ข้างหลัง a จึงเท่ากับ ห้าดังนั้นข้อนี้มีคำตอบไหมครับ ไม่มี no answer ไม่มีค่า a เพราะหน้ากับหลังไม่เท่ากัน ข้อห้า คู่อันดับหน้าที่หาได้ปรากฏว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a มีค่าเท่ากับ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อะไรนะ ไม่เกิดคู่อันดับใช่ นะครับถามถาม a ก่อนถาม a ก่อน a ข้างหน้าได้เท่าไหร่ลูก a ลบสองเท่ากับสองลบ a แสดงว่า a มีค่าเท่ากับ สอง ขณะที่ข้างหลัง a มีค่าเท่ากับ ห้าเพราะเกิดคู่อันดับไหม ไม่เกิดก็ไม่มีคำตอบ ข้อหกคู่อันดับหน้า น่าสนใจ ข้อที่หก a ที่ได้ปรากฏว่า a หายไป แต่เป็นค่าความจริงที่เป็นจริงดังนั้น a จึงกลายเป็นอะไรก็ ก็ได้เพราะพุ่งไปดูข้างหลัง มีทางเลือกละ a คูณสามเท่ากับสามคูณ a แสดงว่า a เป็นอะไรก็ ก็ได้อีกแล้วแสดงว่าข้อนี้เป็นคู่อันดับที่ยังไงอยู่แล้ว เท่ากันโอเคนะอันข้อนี้เป็นคู่ อันดับที่เท่ากัน โดย a เป็นจำนวนใดๆก็ได้ ใน ระบบจำนวนจริง เรียนจำนวนจริงมาหรือยัง เรียนไปแล้วเนาะในระบบจำนวนจริงแต่เรื่องจริงเราเรียนแค่เล็กๆแค่จำนวนเต็มมาก่อนนะครับ ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาปิดเรื่องกันโดยที่นะครับคู่อันดับของเราจะไปโยงหาลักษณะของการเป็นกราฟ แล้วเมื่อไหร่จะเกิดเป็นกราฟจุดกราฟเส้นนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันโอเคนะอ่ะสวัสดีครับ มหนึ่งนะครับเรื่องคู่อันดับ นะครับและกราฟ นะครับ เมื่อวานเราแนะนำตัวในเรื่องของคู่อันดับไปกันแล้วถูกไหมนะครับคู่อันดับก็จะมีการเท่ากันต่อเมื่อสมาชิกตัวหน้าเท่ากันและสมาชิกตัวหลังต้องเป็นไงกัน ต้องเท่ากันโอเคนะนะครับต่อมาคู่อันดับเหล่านี้นะครับก็จะถูก พูดถึงบนสิ่งต่อไปนี้ครับเปิดหน้าห้าครับ เมื่อวานพูดถึงคู่อันดับแล้วดังนั้นวันนี้คุณต้องพูดถึงอะไรครับ พูดถึงกราฟ เพราะคู่อันดับจะต้องมีทั้งหมดกี่พิกัดครับสองพิกัด A กับ B ซึ่งเป็นคู่อันดับตัวหน้ากับคู่อันดับอะไรครับ คู่อันดับตัวหลังตัวแรกหรือตัวที่สองตัวหน้าหรือตัวหลังก็ได้โอเคนะนะครับ จึงไม่สามารถแสดงลงบนเส้นหรือระนาบเดียวได้จึงต้องเป็นระนาบที่มีทั้ง สองพิกัดโอเคนะครับซึ่งระนาบพิกัดนั้นก็เรียกว่าระนาบพิกัดฉากหรือ เรียกอย่างนึงว่าเป็นแกนอะไรนั่นเอง แกน x กับแกน แกน y เป็นการแสดงในสองมิติโอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้หน้านี้อ่านมาให้เห็นไหมครับว่าคำว่าแกนพิกัดขีดเส้นใต้ไว้ แกนพิกัดคือเส้นจำนวนสองเส้น เส้นจำนวนสองเส้นเส้นหนึ่งอยู่ในแนวนอนอีกเส้นหนึ่งอยู่ในแนวตั้ง ทั้งสองตัวนี้ทั้งสองเส้นนี้ต้องตัดกันเป็นมุมอะไรพอดี มุมฉาก และจุดที่สองเส้นนี้ตัดกันเขาเรียกจุดนี้ว่าจุดอะไรครับ จุดกำเนิด จุดกำเนิดทำให้การเคลื่อนที่ตามแนวระดับแนวแนวนี้นะก็เรียกว่าแนวระดับ หรือเป็นแนวระนาบนะครับ แนวระดับหรือแนวระนาบ แกนนี้เรียกว่าแกนดิ่ง โอเคนะ จุดกำเนิดจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการเคลื่อนที่ของแกน ระดับและแกนดิ่ง เพราะฉะนั้นจุดกำเนิดจึงมี คู่อันดับเป็นศูนย์ ศูนย์กล่าวคือนะครับ ตามแกนระดับก็ไม่ไปไหนเป็นจุดเริ่มต้น ตามแกนดิ่งก็ไม่ไปไหนก็เป็นจุดเริ่มต้นเช่นเดียวกัน โอเคนะ จุดกำเนิดภาษาอังกฤษใช้คำว่า origin origin ดังนั้นจุดกำเนิดบางที่จะแทนด้วยตัว O เพราะฉะนั้นจะมีแกนระนาบหรือแกนนอนครับ แกนนอนกับแกนตั้ง นะฮะกับแกนตั้งสองตัวนี้ ก็จะมีการเดินทางมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ถูกแบ่งเป็นพิกัดตามนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เขามีให้แล้ว แกนตั้งก็ขึ้นไปถูกไหมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเช่นกัน การอ้างถึงตำแหน่งที่พูดถึงพิกัดทั้งแนวนอนแนวตั้ง เช่นจะเดินจากจุดกำเนิดมาทางขวาสอง ขึ้นไปข้างบนอีกสาม ทันไหมครับ ก็จะเจอจุดที่เรียกว่าจุดพิกัดเป็นเท่าไหร่ครับสองกับใครนั่นเองสอง สาม เพราะฉะนั้นคู่อันดับหน้าจะกลายเป็นอะไรครับ พิกัดตามแนวอะไรนั่นเอง แนวนอน และอันดับหลังเป็นพิกัดตามแนวอะไรครับ แนวตั้ง เขียนไว้เลยตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นครับข้างล่างเห็นไหมครับ เห็นคำว่าแกนนอนไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามก็ตามมีแกนนอน แกนนอนครับ ถ้าไปทางขวามีเครื่องหมายเป็นบวก ถ้าไปทางซ้ายจะมีเครื่องหมายเป็นลบ ถ้าเป็นแนวตั้ง แนวตั้ง ถ้าขึ้นบนเป็นบวก ถ้าลงล่างจะเป็นอะไรครับ ติดลบ โดยทั้งหลายต้องเริ่มจากจุดอะไรเป็นจุดเริ่มต้นเสมอนะ จุดกำเนิด